ท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ ปาลาเร่นะคะเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านรองศาสตราจารย์ดร.อิสมาแอร์อาลีประธานฝ่ายกิจการฮาลาลคณะกรรม
ใจครับได้ร่วมมือในการพัฒนา นะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยในการจัดงานแกรนด์ฮาลาลนะครับที่จะมีขึ้น ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับก่อน
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านเลขานะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการอิสลามทุกท่านนะครับที่ ให้ความไว้วางใจแล้วก็